สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ Boat mc นะครับโบ๊ทจะมาพูดถึงเรื่องสาร Whitening นะครับผม ก็มีน้องๆหลายๆคนเนี่ยครับเอ่อ หรือว่าใครหลายคนเนี่ยอาจจะยังสงสัยว่าสาร Whitening เนี่ยเป็นสารที่ เอ่อ เราจำเป็นต้องใช้ไหม หรือว่าเราควรจะเลือกใช้อย่างไรให้ให้ให้ดีกับตัวเราเอง แล้วก็ไม่ไม่ส่งผลเป็นอันตรายต่อตัวเรานั่นเองครับผม ก็อันดับแรกขอเกริ่นถึงเรื่องของสาร Whitening ก่อน สาร Whitening เนี่ย ที่หลักๆที่เด่นๆที่เขาใช้แล้วมีเป็นที่เขาเรียกว่าได้ประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ย ก็จะเป็นพวกสารไฮโดรควิโนนอย่างเงี้ยครับ ที่เขา ชอบเอานำมาเปรียบเทียบกับสารตัวนี้ เช่นอะบูตินมาเปรียบเทียบกับสารไฮโดรควิโนน วิตามินซีหรือว่าวิตามินตัวอื่นเนี่ยมาเปรียบเทียบกับสารไฮโดรควิโนนเพราะว่ามันเป็นสารที่เขาเรียกว่า standard อะไรเงี้ยครับว่าเออเป็นสารที่ให้ความขาวได้จริง แต่เจ้าไฮโดรควิโนนเนี่ยมันเป็นสารที่ก่อให้เกิดพิษต่อผิวเราได้ แน่นอนครับเป็นพิษไม่ดีกับเราแน่นอนถูกไหมครับแต่ว่าในเมืองไทยเนี่ยไม่ไม่อนุญาตให้ ผสมในครีมหรือเครื่องสำอางทั่วไปที่ใช้ยกเว้นแต่แพทย์สั่งจ่ายเท่านั้นเพราะจัดว่าเป็นยานั่นเอง ก็ ผมก็มีหลอดหนึ่งครับนี่ก็คือแพทย์สั่งจ่ายให้มาช่วงหนึ่งที่ผมไปทำเลเซอร์แล้วมันเกิดเป็นรอยดำขึ้นมาก็คือเขาเรียกว่า post inflammatory hyperpigmentation ก็คือรอยดำจากการอักเสบของผิว ก็ไปหาหมอที่คลินิกหนึ่ง คุณหมอก็ให้สารตัวหนึ่งให้ครีมตัวหนึ่งมาเป็นหลอดเล็กๆนะครับผม ชื่อว่าสาร เอ่อมันเป็นสูตรของยาเรียกว่า Whitening ที่แบบ แรงอ่ะเออก็คือมันเป็นมีส่วนประกอบของไฮโดรควิโนนนั่นเองที่ผมได้มาก็เป็นไฮโดรควิโนน สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นหลอดนี้ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับก็คืออย่างถูกกฎหมายนั่นเองที่อย่างถูกกฎหมายไม่มีขายนะครับเพราะว่ามันต้องแพทย์สั่งจ่ายเท่านั้น ก็ หมอก็บอกว่าให้ใช้ระยะเวลาประมาณสองสัปดาห์นะครับผมรอยก็จางลงจริงครับแต่ว่า พอรอยจางลงเนี่ยผิวบริเวณนั้นเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าระคายเคืองนะครับก็คือจะต้องดูแลอย่างดีเลย นะครับก็ ไม่แนะนำให้ใช้นะครับผมก็คือสำหรับคนที่มีปัญหาเท่านั้นพวกที่เป็นคนที่เป็นฝ้าเนี่ยครับ เป็นฝ้าเอ่อที่ที่แบบว่า ไม่ลึกมากเป็นฝ้าแบบบนพื้นผิวฝ้าจากแสงแดดอย่างเงี้ยครับก็ ก็ต้องพบแพทย์นะครับไม่ใช่ซื้อครีมที่บอกว่าเจ็ดวัน หนึ่งสัปดาห์แล้วทาแล้วหน้าขาวกระจ่างใสแบบขาวเวอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ ก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับเพราะว่าส่งผลระยะยาวครับสารพวกนี้นะครับทำให้เซลล์ผิวเราเป็นพิษได้นั่นเอง ทีนี้นะครับทางเลือกนะครับสำหรับคนที่อยากจะดูแลผิวให้ผิวดูกระจ่างใสหรือว่าขาวเนี่ยจริงๆแล้วมันแยกกันนะความว่าขาวกับกระจ่างใสเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ขาวก็คือลักษณะเหมือนแบบว่า ขาวแบบกระดาษอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ากระจ่างใสคือน่าจะดูแบบอมชมพูดูผิวดูสุขภาพดีนี่มันก็ต่างกัน แต่ที่จะแนะนำนี้ก็คือเป็นตัวที่คิดว่าเออก็ช่วยปรับสีผิวไปเรื่อยอย่างนี้ก็ไม่ได้ขาวเวอร์ขาวลอยไปจากสีผิวปกติของเราอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือคนเราผิวมันเป็นยังไงมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับคือจะทำให้มันขาวโอ้ห้าหก step อย่างเงี้ยก็ก็ดูจะเป็นเรื่องที่เหนือจินตนาการนิดนึงนะครับผม ก็ตัวแรกนะครับที่ผมใช้แล้วก็ใช้มาประมาณสัก สามสี่ เดือนแล้วละสองสี่สามเดือนแล้วละประมาณนั้นละ ก็คือเป็นของ Oriental Princess ครับตัวนี้ Oriental Princess ตัวนี้จะเป็นตัวที่ในในเรื่องของ กระจ่างใสกับสีมากกว่าครับผมก็คือเป็นพวกสาร ไนซีนามายเนี่ยครับเป็นหลักที่เขาบอก intensive intensive C เนี่ย ผมคิดว่ามันมันก็อยู่ระดับท้ายๆนะซึ่งมันก็มีใส่มาจริงครับแต่ว่าผมคิดว่าสารที่ออกฤทธิ์จริงๆที่แบบเห็นผลชัดจริงๆก็คือไนซีนามายหรือว่าวิตามิน บี สาม นั่นเอง อยู่เนื้อรูปแบบแบบเจลครับบางเบานะครับผมก็มันจะหมดแล้วก็เลยต้องเปิดฝามาดูนิดนึง เนี่ยครับมันจะเป็นลักษณะเจลบางเบานะครับ ก็ ซึมไวครับผมไม่เหนอะหนะผิวนั่นเอง เนี่ยครับ ก็หายไปกับผิวก็คือทาเป็นตัวแรกก่อนที่จะลงครีมตัวอื่นนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัว Whitening เอ่อที่เรียกว่าปรับสีผิวเนี่ยอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นของสบายนางครับที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็ผมว่ามัน work ดีนะ ก็คือมันมี arbutin ด้วยแล้วก็วิตามินซีในสองรูปแบบนั่นเองแต่ว่าอาจจะใส่มาน้อยครับจริงๆแล้วมีงานวิจัยบอกว่าวิตามินซีที่ชื่อว่าเตต้าไอโซ อะไรสักอย่างเนี่ยปรามาปรามาติกอะไรเนี่ยก็คือมันจะต้องใช้ที่ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันถึง สามเปอร์เซ็นต์ ไหมเพราะมันอยู่ระดับกลางๆของ ingredient นั่นเองเอาจอดับ อ่ะ ทีนี้อีกตัวหนึ่งที่ ที่ใช้อยู่ก็คือตัวนี้ซื้อมาตอนนั้นมีโปรหนึ่งแถมหนึ่งก็คือยี่ห้อเนี้ยครับ เมอร์วิลเมอร์วิลเมอร์วิเล่มั้งใช่ไหมเออยี่ห้อนี้ เมอร์วิเล่เนี่ยคาเวียไวท์เนี่ยเออผมก็ว่ามัน มันก็ช่วยลดจุดด่างดำได้ดีนะแต่ว่าผมจะใช้นี้แต้มเฉพาะจุดก็คือไม่ได้ทาทั้งหน้าก็คือเฉพาะจุดเช่นเราเป็นรอยสิวเสร็จใช่ไหมครับเราก็แต้มเฉพาะจุดแต้มแต้ม แต้มเฉพาะจุดรอยกระอะไรเงี้ยครับก็แต้มเฉพาะจุดเอาแล้วก็เกลี่ยบางๆเพราะว่าที่แต้มเฉพาะจุดเพราะว่าตัวนี้มันมีลักษณะเป็นเหมือนเอ่อเนื้อแบบเนื้อ เอ่อหนักนิดนึงก็คือมันก็ไม่ได้ไม่ได้เบาหายไปกับผิวมีลักษณะของแบบคล้ายๆน้ำมันนิดนึง นะครับผมก็แต้มเฉพาะจุดเอาจะได้ไม่เกิดการอุดตันในบริเวณทั่วไปที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเงี้ยครับ ก็คือตัวนี้ก็โอเคครับผมเป็นเขาบอกว่ามันเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อเป็นเหมือนแคปซูลนะครับ เป็นเหมือนนาโนอะไรเงี้ยเอ่อ encapsule encapsulate whitening นะครับผม ก็คือมันจะเหมือนแบบว่ามันลงได้ลึกได้ลึกกว่าครีมทั่วไปอะไรทำนองนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า จริงๆแล้วมันทำได้จริงไหมเออ ก็มันจะต่างจากครีมปกติยังไงอะไรอย่างนี้ เออผมก็ แต่ผมก็ก็ลองใช้ดูผมว่ามันก็โอเคเหมือนกัน อ่า ก็นานแล้วเนาะ อยากจะบอกว่าการที่จะเลือก whitening ที่ดีเนี่ย ก็คือต้องค่อยๆเลือกครับ ไม่ใช่ว่าไปใช้แบบตามเพื่อนหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนแบบโดน spoil มาก็ไปใช้ทั่วอะไรอย่างเงี้ยเออเจ็ดวันที่ว่าครีมที่ใช้เจ็ดวันหรือหนึ่งสัปดาห์หรืออะไรก็ตามแต่ที่มันขาวไวเวอร์อะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าหลีกเลี่ยงจะดีกว่านะครับผมก็เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวจะมาเอ่อสอนวิธีถึงเอ่อจะมาบอกสิไม่ใช่สอนจะมาบอกวิธีการทดสอบสารที่คิดว่าน่าจะมีส่วนผสมอยู่ในครีมแล้วเป็นสารที่อันตรายต่อผิวเรานั่นเอง เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาบอกแล้วกัน ครั้งนี้ไปก่อนแล้วกันครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม บ๊ายบาย